เอา ชม เอา สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้จะพาท่านผู้ชม มายกที่ดักกุ้งครับ <laughs> หนาวมากพ่อแม่พี่น้องโอ้โหนี่ขนาด หกโมงจะเจ็ดโมงเลยครับยังหนาวขนาดนี้ครับเย็นครับอากาศเย็นมากครับวันนี้ครับ นะนี่ครับอุ๊ชิตับใส่ไว้ด้านล่างนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูครับ โอ้ เมื่อคืนเอามาสองทุ่มนะครับเอามาใส่ เอามาใส่ดูเผื่อมีกุ้งมีอะไรเข้า ดูครับพี่น้องอุ้ยปลาครับ ลูกปลาเต็มไปหมดเลย ไอปลาเขาเรียกอะไรปลากระจก นี่ครับลอยเต็มเลยนอกน้ำตายอู้กุ้ง ไอ้กุ้งโดดเยอะแท้พี่น้องอู้ กุ้งเป็นฝูงๆเลยอู้ อู้ ดูครับมีแต่กุ้งทั้งนั้นเลยเป็นฝูงๆเลยพี่น้อง ต้องหาทำไม ที่ช้อนมาแล้วนี่นะ อุ้ยปลากระจก เต็มเลย ทั้งปลากระจกทั้งกุ้ง เอา อือดูครับ บ้านผมเรียกว่าปลาเมาะครับบางคนเรียกปลากระจกดูทั้งนกน้ำตายทั้ง เอาพอมีตัวครับนั่นน่ะ นู่นพี่น้อง เอา โอ้ พอมีตัวครับพอมีตัวครับ อือ ปลากระจกครับดูครับเต็ม กุ้งก็เต็มอู้ ปลาปลาช่อน ไปแล้วพี่น้อง อือ อือ เอา ชม เอา พอมีตัวครับมีปลาบูด้วยครับ พอมีตัวครับพอมีตัวครับ อือหือ พอได้ครับพอได้ครับ อ่ะไปยกหลังสุดท้ายพี่น้อง พอได้ทอดครับพอได้ทอดครับ อืม อู้เมื่อกี้ปลาช่อนอู้ดูปลากระจกฟุ้งปลากระจก นะปลานิลนอกน้ำครับเดสมอเร่เลยพี่น้องดูอากาศเย็น ดู <laughs> ปลา นอกน้ำปลากระจกก้อนนี้ครับ นอกน้ำตายเกลื่อนเลย อือ เยอะจริงพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นจัด มีรอยคนเดิน อุ้ยเมื่อกี้ปลาช่อนครับ เอา ดูครับปลากระจกเต็มเลย ปลากระจกนกน้ำครับ นี่ก็มีครับมีตัวแต่ไม่ค่อยเยอะ โอ้ พอได้ทอดครับพอได้ทอดไข่ อู้ดูฝูงปลากระจกพี่น้อง อือเยอะมากๆเลยครับดูครับ อือ ตักเอาไปทำไอ้ ปลาลายกว่ามั่งนี่นะ ดูครับ เยอะจริงท่านผู้ชม โอ้พอได้ทอดไข่อยู่พี่น้อง เนื้อมีปลาบูด้วย มีปลาบูด้วย นะครับ ใส่ลองดูครับพี่น้องเดี๋ยว วัน ตอนเย็นวันนี้ก็จะมาใส่อีกนะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บแล้วก็จะสรุปปลาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูเด้อว่า พอสิได้ทอดไข่อยู่บ่นะครับ เราชมเด้อพี่น้อง อ่าท่านผู้ชมครับนี่ครับ ได้หน่อยนึงครับพอได้เอามา ทอดไข่นะครับ นี่ครับหาอยู่หากินง่ายๆง่ายๆบ้านๆนะครับ มีอะไรก็กินอันนั้นพี่น้องนี่ครับว่างก็ดักกุ้ง ว่างก็ดักลอบ ว่างก็ไปแทงปลานะครับนี่ครับพอได้ปลา พอได้กุ้งเอามาทำกับข้าวให้คุณแม่ครับ ให้คุณแม่ให้คุณลูกกินนะครับ
หนูไม่ไปเรียนบ่
นี่อันนี้ก็น้องสตาร์ครับผมน้องสตาร์ครับ นี่ครับ ไม่เคยเห็นกุ้งครับมาเล่นกุ้งเลยจับกุ้ง
อยู่กับย่าไหม
นั่นก็คุณย่าครับ
ย่าทุบตับ
<laughs> นู่นครับนั่งผิงไฟช่วงนี้อากาศหนาวอากาศเย็น นะครับเอาโอเคครับผมเดี๋ยวอุ๊ชิตับจะ เอาไว้ทอดไข่ตอนเย็นให้
ให้ลูกกิน
ลูกกินครับ
ให้ลูกน้อยน้อย
นี่น้องสตาร์ครับ
ให้ลูกตัวเล็ก
ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้อุ๊ชิตับด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้ไม่เคยเห็นกุ้งครับจับกุ้งครั้งแรกครับน้องสตาร์เอา ข้าเจ้ามานี่ข้าเจ้า มานี่ อันนี้ก็น้องข้าวเจ้าครับนี่ครับลูกหมา นี่น้องข้าวเจ้าไหนข้าวเหนียวไปไหนนู่นข้าวเหนียวอยู่นู่นครับ ข้าวเจ้าบักข้าวเหนียวโอ้โห น้องสตาร์หยอก เออเอาเอออย่ากัดเออเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวนี้มันขี้เล่นครับตัวนั้นมันนิ่งๆอย่างเงี้ยเอาโอเคครับท่านผู้ชมอุ๊ชิตับขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้อุ๊ชิตับด้วยเด้อครับผมสวัสดีครับ โอ้ น้องตาตาได้กุ้งเอิด ยื้อจับกุ้งเลยลูก อาลาท่านผู้ชมไปก่อนเร็ว อุ้ย ปากกระเจ้าก็กัดมือ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับผม
วัดพระวิปรึง เกลียนพระโนสารา โดรูโซเซนเรียนนา ปาตานจะเรียนกีตา จับเปียเส้นกรบเรียน ขมาดยัวสันเกินเมียน ได้แค่น้องยัวใจ